โอเค ผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Volcanoids ครับผมเป็นเกม ที่เราได้ต้องไปขุดลงขุดแร่ขุดทองเพื่อเอามาสร้างสิ่งก่อสร้างที่เราต้องการที่จะสร้างครับผม โอเคแล้วก็มีไอ้พวกหุ่นหุ่นยนต์หุ่นยนต์ที่มันคุ้มครองสิ่งที่เราต้องการอยู่คุ้มครองพวกแร่อะไรแบบนี้เนาะ โอเค ตอนนี้เราต้องไปหาแร่ที่เขาบอกครับผมอีกหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าเมตร ไม่รู้ว่าเกมนี้มันสร้างอะไรได้มั่งเนาะแต่ว่าสามารถสร้างได้เยอะครับผม แล้วก็เรือลำนั้นน่ะมันต้องเติมเชื้อเพลิงครับผมถ้าไม่เติมเชื้อเพลิงเนี่ย เราจะไม่สามารถขับเคลื่อนไปไหนได้นั่นไง ไอ้เจ้าพวกที่มันคุ้มครองแร่ครับผม เราลองทุบโชว์นี่ไงทุบเลยครับผม เกมนี้น่าจะทำด้วยโปรแกรม Unity นะครับผมภาพแบบนี้รู้เลย <laughs> เฮ้ยอันนี้เราน่าจะหยิบได้ครับผม นี่ อุ้ยอู้ อือเออเสียงแน่นมากเลยขอลดเสียงก่อน โอเคสักยี่สิบก็พอ เราเนี่ยต้องไป อันนี้คือ เฮ้ยโอ้โหนึกว่าไอรอนแมนเย็ดเข้ได้โคตรเหมือนไอรอนแมนเลย <laughs> เดี๋ยวอ้อมก่อนอ้อมก่อน อันนี้เขาน่าจะใส่ เออใส่หรือว่าเราเปิดอันนี้ไว้วะ เปิดให้มันตีอัตโนมัติถ้าเข้าใกล้วัตถุ เอ้ยอยู่ไหนวะ ไม่น่าใช่อ่ะ โอเคช่างมัน เอาออกไงเฮ้ย โอเค ให้มันตีไปเถอะ เราจะเดินอ้อมครับผมเราจะไม่สู้นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว เราต้องเปิดเครื่องขุดอันนี้ก่อนนะครับผมต้องซ่อมมันก่อนอุ้ยอย่าไปทุบดิไอ้บ้า ทุบอย่างเดียวเลยเนี่ย ไหนอะนี่เหรอ เฮ้ยอย่าทุบไม่เอา เออ เออ เฮ้ย เฮ้ย ไปไงต่อ เออ เอาพัง เราต้องสู้มันมั้ยเนี่ย โอ้โห เฮ้ยตายว่ะโอเค ต้อง ต้องต้องฆ่ามันนะผมต้องฆ่ามันแล้วต้อง เฮ้ยเฮ้ย โหทุบโคตรแรงเลยผมนึกว่าจะไม่แรงขนาดนี้เนี่ยเดี๋ยวเก็บของกัน เก็บได้แค่นี้เหรอวะ <laughs> ทุบออกมาเหลือแต่ซากเก็บได้แค่นี้เหรอ ออกมาเดี๋ยวเอาไปสร้างเว้ย เอฟ สิบเอ็ด เพื่ออัปเกรดอะไร อ๋อ เหมือนเราจะสามารถสร้างหุ่นของเราเองได้นะครับผมเกมนี้ โอเคเดี๋ยวมันให้เราทำอะไรเนี่ย เออ ใช้เรดิโอพูดคุยกับกัปตัน ว่าสามารถมาถึงแท่นขุดได้แล้วอะไรประมาณนี้ เฮ้ยเดี๋ยว เออพลังงานไม่มีว่ะ ใช่ไหมเนี่ย พลังงานขับเคลื่อน เออเราจะขุด เราต้องขุดลงตรงนี้ เออมันไม่น่าเกี่ยวตรงนี้ pick up อ๋อ pick up มันให้ใส่ น็อตตึ๊บตรงนี้หนึ่ง ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่แผ่นอันนี้เข้าไปด้วยครับ แล้วใส่อันนี้ โอเค ใส่เสร็จทำไงต่อ คลิกเมนู คลิกเมนู เฮ้ย บ้าบอคอแตก คลิกที่เมนู คลิกที่เมนูแล้วก็ไปที่ ไปตรงไหนวะ <laughs> โอเค ไปตรงไหนเนี่ย โล เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องหาก่อน ดูดีๆก่อน คลิกเมนู button portable เดี๋ยวขอออกมาก่อน ปึ๊บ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  Open this อันนี้คืออะไร เอามาทำไมวะ อ๋อ นี่ไง select on นี่ แล้วก็เอาอะไรวะ product แบบโอเค มา เอานี้กลับไป เอามาทำไม แล้วก็มาอีกรอบ คือเอาอันนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย มันไปอยู่ในไหนวะ ไม่ใช่สิ มันต้องอยู่ในนี้ อ๋อ นี่ไงมาแล้ว พอเอามาปั๊บ มันต้องเอาไปซ่อมเหรอ กดหนึ่ง อ๋อ นี่ไง ได้เป็นไขควง มันเป็นการคราฟนั่นเองครับผม เป็นการคราฟซ่อมประตูก่อน โอเค ซ่อมไป ซ่อมไป ซ่อม ซ่อมให้หมด เหลือข้างบนนะเนี่ย อ้าว ข้างบน อ๋อ นี่ไง โอเค เราซ่อมเครื่องขุดเจาะเสร็จแล้ว เราต้องไปบอกกัปตันนะผมไม่ลงไงวะ กัปตันนี่โอ้โห ไม่พูดไม่จาเลยนะ เอาอันที่สองมาเพื่อไปขุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เปิด ไปขุดแร่ก่อน แร่ไหนวะเนี่ย ร้อยยี่สิบเจ็ดเมตร โถเอ้ย ต้องไปขุดแร่แล้วก็ไปเอาไม้ครับผม วิ่งวิ่งวิ่ง มีการเหนื่อยด้วยนะครับผม แล้วก็มีเลือดลดด้วยเนาะ มีเลือดของเรา โอ้ ตรงนี้เป็นที่ของลาวาเลยนี่หว่า ก็มีหุ่นครับผม หุ่น หุ่นเปิดโปรมองครับผม แม่งอยู่ตั้งไกลมองเห็นกูได้ไงวะเนี่ย <laughs> ดูดิ เอ้ย อย่าไปฟันต้นไม้ เออ ฟัน ฟันดู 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 ไม่พังวะ ลักลอบ ลักลอบ เป็นการลักลอบ ลักลอบขุดบ่อ อือ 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 ออกมา อือ ทั้งหมด ไปต่อ เออ โอเค มันอะไรบ้างวะเนี่ย แม่งเยอะจัง <laughs> โคตรเยอะเลยเนี่ย อุ้ยร้อน รู้สึกถึงความร้อนได้ครับผม โอ้ my god ร้อนมาก ร้อนสุดๆเลย อ่ะ แคปหน้าจอไว้ เราต้องไปตรงนู้นนะผม ไป ใช้มือเปล่า ไม่ถือ ถือว่าไม่ต่างกัน <laughs> เดี๋ยวเอาไปด้วยเนี่ย อ่ะ เคาะ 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 เข้าไป เฮ้ย เรามีปืนด้วย เย็ดเข้ เดี๋ยว ทำไมมันยิงเองวะ แปลกนะเนี่ย เออ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเสียบเบรกมือแล้วก็พวงมาลัยของผมนะครับผม <laughs> เพราะว่าบางเกมเนี่ย ถ้าเสียบอันนี้เข้าไปมันจะทำงานอัตโนมัติครับผม มันจะหมุน เกมนั้นนี่โห หมุนรอบๆเลย หมุนรอบตัวไปเลย เดี๋ยวเราต้องไปลองถอดออกมา โอ้ ไอ้บ้า เคาะทำไมวะ อืม ไปไหนเนี่ย ปึ๊บ เอาไปใส่ห้าอัน ใส่เชื้อเพลิงเข้าไปก่อน โอเค หยิบมา ได้มาปั๊บ โอ้โห มันหลายอย่างจังวะ <laughs> นี่กว่าเราจะใช้เครื่องได้นี่คือมันหลายอย่างมากเลยครับผม อ่า เอาสีดำมาด้วย อ่า ทำงานไป แล้วก็เอานี้ใส่เข้าไปสองอัน อ่ะ ใส่เข้าไปสอง แต่ผมใส่เข้าไปสี่เลย เออ อันไหนอีกวะ เอามา มีอีกไหมอ่ะ เอ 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 เฮ้ย เหมือนกันไหมวะ ไม่เหมือนวะ นี่ตรงนี้ F ทู เออ เฮ้ย นี่มันลูกกระสุนนี่หว่า เราสามารถทำลูกกระสุนได้นี่หว่า ลูกกระสุน โอเค อันนี้อัปเกรด ไม่อัปเกรด Composition แล้วก็เอา copper oil มาเหรอ อ๋อ copper bullet bullet เฉยๆเหรอ copper bullet bullet เนี่ยนะ อันนี้เหรอ เออ ก้อนนี้นี่หว่า ก้อนนี้อีก โอเค เราได้มาแล้วเราไปไหนอ่ะ ใส่เข้าไป แล้วก็ <coughs> เรายังไม่ได้ copper bullet เลยนี่หว่า ยังไม่ได้อันนี้ ไปใหม่ อ้าวเมื่อกี้ไม่ขึ้นอ่ะ แล้วก็อันนี้อีกสองอัน สอง เอ่อ อยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อนี่ โอเค อ่า แล้วเราต้องซ่อม ซ่อมไงอ่ะ Use mouse wheel selection เพื่อซ่อม เฮ้ย มันเปิดนี่หว่า ไม่ได้ซ่อมนี่หว่า เปิด หืม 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 มันขึ้นสีแดงมา <coughs> อะไรอ่ะ เครื่องจะพังเหรอ โอเค ใส่เข้าไป บรรจุกระสุน เลยแต่มาโหล กระสุนยังน้อยบอกว่างั้นกัปตัน ใส่เข้าไปอีกครับผม น้อยไหมกัปตัน รอบนี้ไม่น้อยแล้วนะ มันต้องไปไหนต่อวะเนี่ย นี่เป็นห้าอัน เออ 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 เราต้องสร้างกระสุนมาเพิ่มก่อนวะ med kit อ๋อ สามารถใช้ med kit ได้ด้วยนี่หว่า ไปดูดิ ใช้ไงเนี่ย ใช้ไงฮัลโหล เอาเฮ้ย ใช้ไงวะเนี่ย ฮิวแหละเพื่อนฮิวไงอ่ะ <laughs> ฮิวไงอ่ะ กระสุน โอเค จัดมา เฮ้ยผมทำกระสุนถูกที่ไหมวะเมื่อกี้ ผมว่าไม่น่าถูกว่ะ <laughs> อืม อันนี้ในตัวเราปะ อ๋อนี่ใช่ รอเวลาหมดเนี่ย อันไหนพังมั่ง ต้องเดินซ่อม ปึ๊บปึ๊บไม่พังนะ นี่ก็ไม่พัง ประตูก็เปิดไม่ได้ไงวะ แล้วพลังงานทำไมไม่มีอ่ะ เออใช่ที่ทำพลังงานไหมเนี่ย อ๋อไม่ใช่ อันนี้ดิเป็นที่ทำพลังงาน อ่า มาได้น้อยจังอ่ะ อ๋อ อันนี้คือ เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย <laughs> เฮ้ยมันไปไหนอ่ะ มีหน้าต่างให้ดูไหมเนี่ยโอ้โหไม่มีโอ้ย มันกดลงไปไหนวะเนี่ย ไหนวะ อ๋อเครื่องมันทำงานนึกว่ามันจะขุดลงไปสิ ว้าวนี่มึงอะไรเนี่ย วันมันเริ่มเลย ดูดิ คือเราต้องเปิดเครื่องแล้วก็ให้มันกดลงไป โอ้โห สุดยอด อ่ะปิดครับผม เตรียมลงพื้นโอ้โห มีกล้องส่องด้วยเย็ดเข้ โอ้โหโคตรล้ำ ซูมได้ไหมเนี่ยซูมได้โคตรล้ำกว่าเดิม นะตอนนี้พร้อมที่จะวิ่งครับผม เอ่อ F อ๋อ ตอนนี้เป็นสถานะเครื่องเจาะของเราปะเฮ้ยทำไมเสียงมันโคตรดังเลยวะ มันพุทธ อ้าวเฮ้ย ดูก็ได้ปะ ซ่อนจากเออ ให้ผมต้องลงจากเครื่องไหม ไม่ใช่ รันทูเย ชิปเนี่ยเครื่องแล้ว มาเลย สิบกว่าวิแล้ว เสียงอะไรวะ เก้าแปดเจ็ดหก ห้า สี่ สามสองหนึ่ง อุ้ย โอ้ อือ โอ้ ภูเขาไฟระเบิด โอ้อืออือ ผมเข้าใจแล้ว ทำไมมันถึงให้เราซ่อน เที่ยตายเฉยเลยกู เวรกรรมจริงๆ ต้องกลับไปใหม่เหรอเนี่ย โอ้โห โอ้โห ทำไมสภาพเป็นอย่างเงี้ย โอ้ ภูเขาไฟปะทุ โอ้ ที่จริงมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับผม ใช่ไหมวะ เอา ขุดกัน ขุดแร่กัน โอ้ตอนนี้ คือโล่งมากครับผม แล้วเครื่องอะไรของเรามันก็พังแตกสลายไปแล้วครับผม นี่ไงเห็นแต่ซาก <laughs> ให้กูสร้างทำไม ถ้ามันจะพัง เหลือแต่ซาก ตอนนี้คือ no more item เฮ้ย อย่าไปทุบไอ้บ้า ทุบทำไม มันน่าจะซ่อมไม่ได้แล้วผม มันสภาพเละขนาดนี้มีแต่ นี่คือเครื่อง มีแต่เราต้องเอาเหล็กไปเท่านั้น เดี๋ยวผมจะลองวิ่งไปดูรอบๆก่อนนะครับผมว่ามันจะให้เราทำอะไร ว่ามันต้องให้เราไปหยุดภูเขาไฟปะทุแน่เลย บอทนี่ก็เก่งจัง ตาไว้ไหว เฮ้ยเฮ้ย ดูดิมันวิ่งตรงน้องนึกว่าจะวิ่งตรงมาหาเรา ต้องไปตรงนู้นนะผม อยู่ๆภูเขาไฟก็ระเบิดตูมขึ้นมาครับผม เฮ้ยอีนี่มีอีกเครื่องเหรอ เราต้องจัดการตอนนี้ครับผม อ้าวปืนหาย ปืนไม่ได้อยู่นี่ครับผม อุ้ยยิงเสียงจังอุ้ยยิงแม่นมาก โว้ โอ้โห โดนทุกเม็ด อือหือ เอ้า อืม โอ้มัน <laughs> เฮ้ยอย่าไปทุบ เอ้ายังมีอีกโอ้ย โอ้ แม่นเหรอ เก็บซากมา กูว่าแล้วใครเปิดอะไร ออกมาอีกนะ ว้าย ไอ้บ้านี่มันเครื่องขุดจองมันแล้วต้องยึดครับผมจะยึดผมจะยึดครับผมตอนนี้ มันเป็นตาแล้วดูไงก็ต้องยึดครับผม เปิด มันไม่เปิด มันมาอีกแล้ว เราต้องทำไงดีเครื่องอุ้ยทำไมมันยิงแม่นจังวะ จะตายห่าแล้วเนี่ย <laughs> เออ นี่ผมเล่นระดับ easy เหรอเนี่ย easy ระดับไหนทำไมมันแม่นจัง <laughs> ไอ้ตายเถอะโอ้ยโอ้โห ปืนโอ้โหโดนทุกเม็ดโอ้โห ไปดีกว่า เออ แบบ โคตรเก่งพระเจ้าพระเจ้า โอ้โหยิงทะลุต้นไม้ไหมเนี่ย โอ้เกือบตาย medkit เราอยู่ไหนนี่ไง medkit เฮ้ยจะเอาไปไหน ต้องใช้ไง med medkit เนี่ย อ๋อใช้อย่างนี้ ก็เกือบตาย ตอนนี้มันจะปะทุอีกครั้งอีกสามสิบนาทีครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาลุยกัน แต่ part หน้าผมจะพามาลุย part นี้ ขอพักแค่นี้ก่อน ขอไป หาแนวทางการแก้ปัญหากับบอทพวกนี้ก่อนนะครับผม โอเค แล้วเจอกันไปละ